รับไดสตาร์ทนะครับของตระกูล Wave นะครับ ที่มีปัญหานะครับ ใช้ไปนานน้ำมันรั่วซึมนะครับ ก็ตรวจเช็คพบว่า O-ring มันเสียนะครับ อันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะ O-ring ซึ่ง O-ring ของเก่ามันเสียนะครับ เห็นไหมมันจะมีรอยแหว่งๆฉีกๆเนี่ย ก็ผมขันมาแล้วรู้สึกว่าเหมือน เป็นโดนน้ำมันเห็นไหมโดนโดนน้ำมันหรือว่าโดนอะไรสักอย่างมันฉีกๆครับ ผมขันน็อตไดสตาร์ทออกมามันหลวมนะครับ ไม่รู้เหมือนกันอาการนี้มันส่ายหรือเปล่า ก็เปิดมาเช็คก็เปลี่ยนด้วย หรือว่าไม่ใช้ไปนานๆ O-ring อ่ะมันมีการเสื่อมสภาพอยู่แล้วนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนนะครับ ไม่จำเป็นว่ามันจะเสียอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าใช้ไปนานๆ O-ring มันเสื่อมอยู่แล้ว ก็ทำการถอดเปลี่ยนนะครับ ก็อันนี้ก็เสร็จแล้วเปลี่ยนเสร็จแล้วถอดง่ายนะครับ เพราะว่าของเก่ามันเสื่อมนะครับเนี่ย ก็เสื่อมก็เปลี่ยนครับไม่แพงนะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นตระกูล Wave ถอดวิธี อันนี้ผมจะให้ดูนะครับ รหัสของอะไรนะครับ O-ring ครับ จะเป็นประมาณนี้รหัสอะไร อ่ะ จี เอฟ ซี เจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็แคปแล้วก็ไปหารหัสประมาณนะครับ แล้วก็ มันจะมีบอกนะครับ สิบหกคูณสามจุดหนึ่ง แคปหน้าจอแล้วก็ไปค้นหานะครับ เพราะว่าดูเดี๋ยวผมเอาดูนานๆไม่ได้ เดี๋ยวระบบมันแบนมีปัญหานะครับ ก็นี่เลยนะครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วสามารถติดตั้งในรถได้เลย อันนี้จะเป็นของ แอล อี ดี นะครับ ตัวใหม่ เดี๋ยวก็จะใส่ไปแล้ว เห็นไหม เสียบเข้าไปอัดน็อตเข้าที่เดิมครับเนี่ยรูสตาร์ทอยู่ไหนนู่นเห็นไหม เสียบเข้าไปได้เลยนะครับเนี่ย แล้วก็แจ็คเสียบตรงนี้ด้วยเห็นไหมมันจะมีแจ็คเสียบบังคับเลยของ หนึ่งร้อยสิบ i แอล อี ดี นะครับตัวใหม่ มันจะมีแจ็คบังคับถอดแจ็ค ตัวนี้ออกเห็นไหมเนี่ยถอดแจ็คมันจะสอดขึ้นข้างใต้นะครับเห็นไหม มันต้องใส่เวลาแกะแม็กก็ดูด้วยมันอยู่ไหนนี่มันจะสอดขึ้นใต้นะครับ แล้วก็อ้อมมาเสียบ ตรงนี้แล้วก็ใส่ขันสตาร์ทอ่าไดสตาร์ทเข้าที่เดิมก็แก้ง่ายๆเลยปัญหานี้นะครับ น้ำมัน เนี่ยตอนแรกมีน้ำมันรั่วซึมตรงใต้เครื่องบนเครื่องเนี่ยเพราะมันรั่วจากไดสตาร์ทครับ ไดสตาร์ทก็ เห็นไหมเป็นคราบน้ำมันเลยผมนี่ผมล้างได้เท่าที่ล้างนะอันนี้มันจะเป็นคราบสนิมเห็นไหม ไม่รู้ว่ามันเป็นน้ำมันบ้างอะไรบ้างโดนตรงนี้เห็นไหมเป็นสนิมเลย ก็ประมาณนี้เลยครับถ้า ใครเจอปัญหานี้ก็สามารถแกะไดสตาร์ทมาดูก่อนเปลี่ยน O-ring ก็เบื้องต้นประมาณนี้แล้วครับเอาครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วย